วันนี้จะสอนเล่น TikTok เล่นใน PC นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผ่าน QR code ได้เลยนะครับ ก็คือสแกนเหมือน LINE ครับ เข้าง่ายๆเลยครับ ก็กดยืนยันแล้วก็เราก็สามารถเล่น TikTok ได้เลยครับ ท่องโลก TikTok ได้เลย มันจะกว้างเหมือนเราเล่น Facebook เลยนะครับ คือ TikTok ก็จะเป็นที่นิยมมากนะครับ เรารู้จักช่วง TikTok ที่แบบว่านิยมกันเยอะๆก็คือเป็นช่วงโควิดในปีแรกเนาะ อันนี้ก็เข้าปี 2 แล้วโควิดก็ยังไม่หายนะครับ เราคือช่วงนี้เหงาๆเก็บตัวอยู่บ้านหรือว่าทำงานอยู่บ้านก็สามารถเล่น TikTok ผ่านคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ ก็จะเห็นเพื่อนๆที่ไลฟ์สดนะครับ เราเลือกดูได้เลยหลายช่องครับ TikTok ก็ทุกวันนี้จะมีความรู้ มีช่องตลกคลายเครียดอะไรอย่างงี้คือเยอะแยะอะคือเราก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆใน TikTok เยอะนะฮะคือทุกวันนี้เรา เล่นเฟซบุ๊กก็เบื่อแล้ว <laughs> อายเม้นกันฮะ เม้นแซวคนนั้นคนนี้เพื่อนก็จะมา แคปแบบแซวกันอะไรเงี้ยฮะ TikTok คือโลกมันกว้างมากเราก็สามารถเม้นคนไปเรื่อยฮะคลายเครียดกันขำๆได้อย่างเงี้ยฮะ มิตรภาพ ที่ดีต่อกันใน TikTok ก็คือ ก็จะเม้นแบบว่าเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันนี่ฮะ